ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ Alice the Doll ก็จะมาไหว้พระขอพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ ถูกแล้ว ปี สองศูนย์สองสี่ ปีมังกรทอง อ่า ก็จะมาไหว้พระขอพรพระพิฆเนศนะคะ อ่า เพื่อเป็น อ่า สิริมงคลให้กับตัวเอง นี่ อ่า ซึ่งสถานที่นี้ก็คือ อ่า ศาลพระพิฆเนศ อาเขตจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่ง อ่า ก็จะมี อ่า นอกจากพระพิฆเนศแล้วก็จะมีเทวรูปอื่นๆให้สักการะบูชานะ มีครูกายแก้วด้วย มีพระพรหม อ่า นะคะ นั้นกับพระราหู อืม มากมายเลยนะคะ ก็ อ่า ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งก็แล้วกัน อ่า ฝากเอาไว้ ฝากเอาไว้ คือ อ่า ในการทำพิธีศาสนา ในทำพิธีในศาสนาพราหมณ์ฮินดู การเริ่มต้นการที่จะเรา อ่า จะประกอบพิธีกรรมต่างๆนานาเนี่ย จะต้องเริ่มต้นด้วยการบูชาพระพิฆเนศ ด้วยการเอ่ยพระนาม แล้วก็ อ่า บูชา อ่า ตามบทสวดอะไร อ่า ตามที่เขากำหนดนะฮะ คือมันมีตำนานเล่าว่า อ่าตำนานเล่าว่า พระอิศวรได้ให้พรกับพระพิฆเนศว่าหากจะกระทำการ อันเป็นพิธีมงคลใดๆ ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนี่ย จะต้องทำการสักการะพระพิฆเนศก่อนอาก็ถือเป็นอ่าพรที่พระพิฆเนศได้รับแล้วก็ถือเป็นอ่าพิธีปฏิบัติที่ทำมาตลอดนะคะอือ ดังนั้นก่อนที่เราจะทำกิจการใดๆก็ตามนะเราก็จะทำการบวงสรวงด้วยการเอ่ยพระนามพระพิฆเนศก่อนเสมอนะคะอือก็โอเคค่ะไว้อ่า นี่เป็นคลิปแรกๆนะอลิซพยายามจะทำคลิปลงของทางยูทูบให้มากขึ้นนะคะไว้ถ้าหากว่ามีอะไรอย่างอื่นก็ฝากติดตามด้วยนะเย้บ๊ายบาย จุ๊บ